สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายถึงผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของ Havilah ค่ะ จากก่อนหน้านี้ค่ะ เอจะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะมากเกี่ยวกับหนังศีรษะ เพราะว่าเป็นคนที่ทำสีผมบ่อยมาก นะคะ ชอบเปลี่ยนสีผมอยู่ตลอด แล้วก็มันจะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้น หลังจากที่เราทำสีผม มันจะมีอาการแพ้ตรงหนังศีรษะ พวกแชมพูทั่วไปก็เลยไม่สามารถที่จะรักษาอาการคัน หรืออาการแพ้หนังศีรษะได้นะคะ ทดลองมาหลายอย่างแล้วเหมือนกันตั้งแต่พวกผลิตภัณฑ์ที่ มีตัวยาเคมีนะคะ ตามร้านเภสัชหรือว่าตามที่หมอแนะนำ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เห็นตามโฆษณาใน ทีวีก็ดีในสื่อต่างๆก็ดี ทดลองเอามาใช้แล้วค่ะ ใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผล จนสุดท้ายค่ะ แฟนเป็นคนแนะนำให้บอกว่าอยากจะแนะนำให้ลองใช้เพราะว่ามันเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองดู เพราะว่าเราก็ลองมาทุกอย่างแล้ว นะคะ ลองอีกยี่ห้อหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปนะคะ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจทดลองใช้ตัวนี้ก่อนค่ะ ที่เป็นแชมพูนะคะ ถามว่าครั้งแรกเชื่อไหมว่าจะหาย ครั้งแรกก็ไม่เชื่อนะคะ เราก็รู้สึกว่า ต้องทดลองดูก่อน แต่หลังจากที่ใช้แชมพูนะคะ แล้วก็ตัวเซรั่ม นะคะคู่กันประมาณ 2 เดือนกว่าๆค่ะ ก็เห็นผลเริ่มรู้สึกว่าอาการคันนี่มันน้อยลง แล้วก็อาการแพ้ที่เป็นหนังศีรษะที่เป็นแผ่น อันนี้ก็จะเริ่มเบาบางลงค่ะ จนปัจจุบันนี้ใช้ฮาวิล่า ควบคู่กันมาอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 4 เดือนนะคะ บอกได้เลยว่าเรื่องของรังแคแล้วก็อาการคันบนเส้นผมนี่ หายห่วง ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
Song, happy times, happy song, we sing together.